สวัสดีค่ะ วันนี้ครูการเดียน tarot กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เรามากันในหัวข้อ อยากมีกันอยู่หรือไม่ อ่า วันนี้ตัวเลือกเราก็จะแปลกๆหน่อยพยายามหาของในบ้านนี่แหละจ้ะ เนาะทำข้อตกลงกันก่อนค่ะ พลังงานเป็นพลังงานโดยรวม อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะ ถ้าชอบใช่กดไลค์กดแชร์กด subscribe สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เขาด้วยนะ แต่ถ้าไม่ชอบไม่ใช่ฟังแล้วรู้สึกได้รับพลังงานลบค่ะ กดข้ามไปเลยเนาะอยากให้รับแต่พลังงานบวกๆนะคะ คนอ่านไพ่เป็นคนพูดมากพูดไปเรื่อยพูดเลอะเทอะยังไงขออภัยด้วยนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันกับตัวเลือกกองที่หนึ่งของใช้เองในบ้านแจก อันนี้เลโซนา Dry Serum นะคะ เป็นตัวที่ทา ง่ายๆอะโรลออนค่ะ แต่เป็นเนื้อครีมนะคะ แห้งเร็ว แล้วก็ไม่ค่อยเป็นคราบเหนียวเหนอะหนะอ่ะเขาชอบกลิ่นมันหอมนะคะ หาซื้อได้ที่วัตสัน เซเว่นโลตัสร้าน ช็อปทั่วๆไปเลยค่ะ อันนี้เป็นวัสลีน Dry Serum นะคะ หาซื้อได้ที่วัตสันอีกเช่นกัน ตัวเลือกกองที่สองนะจ๊ะ และตัวเลือกกองที่สาม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่เพราะเขาเพิ่งเคยเห็นเนาะ ไปซื้อไปสอยมาจากที่วัตสัน โอเคค่ะ เป็นเลโซนา Dry Serum Advanced Brightening Anti Satin เออ ตัวนี้ยังไม่ได้ลองใช้นะ ของใหม่ <laughs> ค่ะ ค่อยๆใช้กันไปทีละตัวจ้ะ ก็อันนี้กล่องที่หนึ่ง สอง และสาม เลือกเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่กองที่หนึ่งนะคะ กับ Resona Dry Serum เนาะ Natural Whitening Fresh Sakura ก่อนอื่นนะคะ เรามาดู ความรักความสัมพันธ์ คนมีประเด็น นะคะ ยังอยากมีกันอยู่ไหม ทำไมถึงเป็นแบบนี้เนี่ย <laughs> Two of Cups The Temperance Six of Cups Two of Coin เฮ้ย ขออภัยค่ะ Two of Pentacle ไปเรื่อยเลย Queen of Swords สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ เอาประเด็นแรกก่อนเนาะ คนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนที่ พูดคุยกันอยู่นะคะ เขายังอยากมีคุณในชีวิต แต่เขาก็ยังอยากที่จะ balance ทุกอย่างให้อยู่ในร่องในรอย ไม่ว่าจะในเรื่องของการงาน การเงิน และตัวคุณในเรื่องของความรัก เขายังอยากอ้อนอยากบอกอยากแบบ เก็บคุณไว้ในใจอะค่ะ อยากเก็บคุณไว้ข้างตัว แต่ก็นะคะด้วยเขาเดาทางเดาอารมณ์คุณไม่ถูก ว่าตัวคุณเนี่ย คิดยังไงกับเขา ตัวคุณเนี่ยยังอยากมีเขาอยู่หรือเปล่า ดูสิคะ ดูหน้าค่ะ ดูหน้าคุณนะคะ พร้อมแบบข่วนได้ตลอดเวลา ถ้าแบบพูดไม่ถูกใจ พูดไม่ตรงใจคุณ หรือแบบเข้ามาง้องแงงวุ่นวายกันในชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ย เขา คือเขากลัวคุณน่ะง่ายๆเลย ดูสายตาสิคะ อ้อน อยากคุย อยากแบบ อยากมาง้องแงง อยากมางุ้งงิงด้วย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากไง เพราะว่าคุณน่ะ จะข่วนเขาอะ <laughs> คือมาไม่ดี ข่วนจริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ย คือยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตค่ะ ยังอยากเติมความความรักความสัมพันธ์เนี่ยให้คุณ แต่ก็นะ อะไรที่สำคัญกว่าความรัก ก็คือตัวงานเงินนะคะ ก็ยังยังไงตัวคุณนะคะ ก็ต้อง balance ตัวคุณด้วย แล้วก็ตัวเขาก็ต้อง balance ตัวเขาอะนะคะ ต่างคนต่างทิ้งระยะห่างนะ ตอนนี้ คือ อยากอ้อน อยากกอด อยาก อยากถูกบอกรักอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ แต่ตัวคุณนะคะ ด้วยความที่เป็นคนดุในสายตาเขานะคะ เป็นคนค่อนข้างดุนะคะ คือพูดไม่ดีพูดไม่ถูกหูคุณข่วนเลยอะ <laughs> ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะจ๊ะตัวเอง แต่สำหรับ คนที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้ว มาถามถึงแฟนเก่านะคะ เขายังรักยังอยากยังเป็นห่วงคุณอยู่นะคะ ยังเที่ยวแอบเฝ้าแอบมองแอบส่อง และที่สำคัญ เขายอมรับ ว่าเขาผิด ที่ตัดสินใจอะไรบางอย่างลงไปในครั้งนั้น เขามองคุณผิดไป เขายังอยากกลับมาขอความสัมพันธ์ อยากให้คุณ มาใช้ชีวิตร่วมกับเขาอีกครั้ง ยังอยากให้คุณ ให้อภัยเขา แต่เขายังกล้าๆกลัวๆที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะเหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเข้ามาค่ะ แม่ข่วนอะ แม่กัดหัวหัวหลุดอะไรอย่างเงี้ยตีตายเลย อารมณ์ประมาณนี้เหมือน คุณพร้อมถือไม้หน้าสามฟาดเขาได้ตลอดเวลาค่ะ เพราะเขาเดาทางอารมณ์คุณไม่ออก แต่จากประสบการณ์ที่เขาเจอมาอะไรอย่างเงี้ย เขารู้ว่าคุณนะคะ เป็นคนดุเป็นคนตรงอ่ะพร้อมไฟได้ตลอดเวลาค่ะก็เลยยังไม่รู้จะเข้ามาหาคุณในทางไหน ง่ายๆเลย ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตค่ะยังรักคุณยัง อยากประคองความรักความสัมพันธ์ในครั้งเก่ายังอยากกลับมานะคะพบเจอพูดคุยกันเนาะเร็วๆนี้ไม่น่าจะเกินในสี่เดือนนี้นะคะไม่น่าจะเกินนะอาจจะมีทรายสัญญาณบางอย่างที่เขาส่งมาให้คุณนะคะถ้าคุณไม่บล็อกเขานะคะไม่ปิดกั้นนะหรือเขาอาจจะมาในรูปร่างแฝงกายแฝงนะคะจากเพื่อนๆคุณมาสืบมาถามหาข่าวนะคะแต่ด้วยตัวคุณนะคะพร้อมฟาดก็ได้ตลอดเวลานะ <laughs> คือเหมือนแบบเตรียมไม้หน้าสามอะมามึงมามึงมามึงมาทีมึงมาตีฟาดเลยอะไรเงี้ย โอเคค่ะไพ่ Oracle Card นะคะแนะนำว่า Royal Heart สำหรับ Oracle Card นะคะ ยังอยากมีกันและกัน ยังอยากเติมรักยังอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไปได้ด้วยดียังอยากเติมอยากเปิดใจ ให้คุณอยู่เหมือนเดิม แต่คุณนะคะมีความน่ากลัวในตัวเองคือคุณดุ เนาะคุณดุในสายตาเขาคุณเป็นคนตรงไงคะคือเวลาถามอะไรมาคุณก็พร้อมข่วนได้ตลอดเวลาเนาะส่วนสำหรับคนที่คู่ที่จบความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ ในใจเขาก็ยังมีแค่คุณอืมคุณคือคนคนที่ดีที่สุดนะช่วงเวลาที่เขาคบหานะคะตอนนี้ก็เฝ้าแต่แอบมองแอบส่องนะคะยังอยากให้คุณเปิดใจให้คราให้เขา นะแต่ตอนเนี้ย เขาไม่รู้ว่าคุณถ้าเขากลับมาคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะก็ลองไปเล่นใน pick a deck pick a deck หัวข้อถ้าเขากลับมาคุณควรให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะลองไปเล่น pick นั้นดูสนุกสนุกนะตัวเอง ตอนนี้ค่ะตัวคุณเองอะค่ะถือไม้หน้าสามพร้อมฟาดเขาได้ตลอดเวลาเลย นะก็ไพ่อยากบอกว่าถ้ายังอยากเปิดใจในรักครั้งนี้ก็ลองเปิดดูค่ะ เผื่อจะพบแต่เผื่อเผื่ออาจจะได้พัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะ คำตอบง่ายๆสำหรับกองนี้ ยังอยากมีกันและกันนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความสุขนะคะพบเจอแต่ความรักที่ดีๆประสบความสำเร็จนะคะในชีวิต นับจากนี้และตลอดไปค่ะ บ๊ายบายรักนะจุบูจุบูเราไปกองสองกันจ้า โอเคค่ะเรามาต่อกันกับตัวเลือกกองที่สองนะคะวัสลีน Dry Serum White and Dry เรามากันในหัวข้อ อยากมีกันอยู่ไหมรักไม่รักก็ไม่พูด เยอะจริงๆเพราะคุณพระทุนกระโหลกไม่คุณไม่ทุนกระโหลกอะไรอย่างนี้จ้ะ พลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะคะชอบใช้กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ Page of Swords Three of Cups The Fool Six of Swords ไม่ใช่สิ Nine of Swords อ้าวเขากลับด้านถึงว่าอ่านเป็น Six ขออภัยค่ะ <laughs> เบลอ Ten of Swords ไม่ใช่ Ten of Wands เป็นอะไรเนี่ยวันเนี้ย สำหรับคนกองที่สองนะคะ ตอนนี้ยังอยากมีกันอยู่หรือไม่ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์กันอยู่หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตอนนี้ตัวคุณเองนะคะ กักเก็บแต่ความเครียดไว้ มีแต่ความคิดความเครียดในด้านลบๆค่อนข้างเยอะนะคะ เฝ้าแต่คิด เฝ้าแต่ สงสัยว่าตัวเขาอะค่ะยังยักยังรักเราอยู่หรือเปล่า หรือยังคุยกันเนี่ย สถานะไหนเป็นยังไง เขามีคนอื่นไหม ไพ่อยากบอกอย่างแนะนำว่า พยายามนะคะ ทำตัวเองให้มีความสุข พักเรื่องเครียด พักความคิดที่เป็นด้านลบๆอะค่ะ ที่ใส่กับตัวเอง เข้ามาในทุกๆวัน ทุกๆครั้ง เฝ้าแต่วิตกกังวล คือยิ่งคุณทำแบบนี้ค่ะ มันยิ่งไม่มีออร่าของความสุขของตัวคุณเอง แล้วเมื่อไหร่ล่ะคะ ตัวคุณจะพบกับความสุข ไพ่บอกว่า ไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร ฟรีวิวและเจตจำนงของตัวคุณเอง คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดมาก วิตกกังวล เครียด ผลสุดท้ายค่ะ ออร่าไม่ออกหน้าตาไม่สดชื่น นอนก็ไม่ค่อยหลับ เครียดหนักมาก แล้วใครจะอยากเข้าใกล้คุณล่ะคะ สิ่งดีๆอะค่ะ อยู่รอบตัวคุณอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณมัวแต่มองในเรื่องเดิมๆ ซ้ำๆ ความเครียดความวิตกกังวลพวกเนี้ยค่ะ มันไม่ได้ทำให้คุณและคู่ของคุณหรือคนที่คุณคุยด้วยมีความสุขนะคะ อยากมีกันและกันไหมตอนเนี้ยค่ะ ยังอยากสานสัมพันธ์กันอยู่ ยังอยากคุยอยากพบอยู่ ยังอยากประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ สำหรับฝั่งเขานะที่ไพ่ออกมา แต่ฝั่งคุณนะคะ ไพ่ออกมาเตือนเยอะมากว่าตัวคุณเลิกเครียดเลิกวิตกกังวลหรือคิดอะไรล่วงหน้าไปได้แล้ว อนาคตมันไม่สามารถตัดสินใจได้ เพราะสิ่งที่คุณไปรู้ไปพบไปเจอมา ถ้าคุณยังกอดยังกักยังเก็บความรู้สึกแย่ๆไว้กับตัวคุณเองอะค่ะ ผลสุดท้าย เรื่องมันจะจบด้วยตัวคุณเองนี่แหละค่ะ หันกลับมารักตัวเองและให้คุณค่าตัวเองสร้างออร่า สร้างความสุขจากตัวคุณเองสักครั้งหนึ่งนะคะ ลองปล่อยค่ะ ปล่อยให้ชีวิตมันเป็นไป ปล่อยให้ความสัมพันธ์ที่กำลังเดินทางเนี่ย พบเจอแต่เรื่องราว ถ้ามันเป็นยังไงเราค่อยมาคิด ณ วันนั้นๆดีกว่าไหมคะ คุณสร้างตัวคุณเองให้มีความสุขสิคะ ให้อิสระกับตัวเองทางความคิดสิ แล้วคุณจะพบเจอแต่ความสุขด้วยตัวคุณเองจริงๆนะ ไพ่เตือนเยอะมากเลย อย่าคิดอย่าเครียดค่ะ อย่าเครียดไปก่อนนะ ถ้าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย เขาต้องทำอย่างนี้อยู่หรือเปล่า เฮ้ย เขาเงียบไปเนี่ย เขาไม่ได้สนใจฉันแน่ๆเลย ทำไมอ่ะ คุณไม่คิดบ้างว่า อ้าว เขาเงียบไป โอ๊ย ไม่เป็นไร เขาคงยุ่ง ฉันก็ยุ่ง โอเค พัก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  ไม่ต้องคิดเรื่องพวกนี้ละ ฉันไปเสริมสวย ฉันไปดูแล ฉันทำงาน ฉัน เอ่อ ทำของกินอร่อยๆ หาเค้กกินดีกว่า ทำนู่นทำนี่สิคะ ชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่เขาเพียงคนเดียว ชีวิตเราขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะ อย่าเป็นกำลังใจให้คุณนะ ความสัมพันธ์ความรักที่มีเนี่ย มันเป็นอิสระอยู่แล้วต่อกันและกัน เมื่อไหร่ที่คุณนะคะ พยายามให้มันเป็นไปในทิศทางที่คุณต้อง ต้องตีเส้นไว้อะค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ อย่าบอกเลย ยิ่งคุณกักเก็บ ยิ่งคุณเครียดอะ รักไหม รักฉันหรือเปล่า ถามอยู่นั่นแหละ รักปะ รักปะ รักไหม คุณเข้าใจหรือเปล่าคะว่าความรักอะค่ะ มันไม่ใช่แค่สิ่งเดียวในชีวิตของคุณ มันยังมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาร่วมด้วย มันยังมีทั้งในเรื่องของความรู้สึก งาน เงิน สิ่งรอบตัว คนรอบตัว ชีวิตนะคะ ไม่ใช่ทั้งหมดที่จะต้องมาฝากไว้ที่เขาคนเดียว หรือฝากไว้ที่คุณคนเดียว ยังต้องมีงาน มีมิตรภาพ มีความสัมพันธ์อื่นๆนะคะ คุณค่อยๆลดนะ อย่ากักเก็บนะคะ แต่ถามว่าเข้าประเด็นแล้วนะ <laughs> ถามว่าเขาอะค่ะ ยังอยากมีคุณอยู่ไหม ยังอยากมีนะคะ แต่เหมือนกับแบบว่าตัวคุณนะคะ มึนตึงใส่เขา แล้วก็เหมือนจี้เหมือนจิกอะตลอดเวลา มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่จะมีความสุขได้ ตัวคุณนะคะ ตัวคุณ เอาง่ายๆเลย ตัวคุณอะ ทำแบบนี้คุณมีความสุขหรือเปล่า ถ้าคุณมองว่า เออเนี่ยมันคือความสุขของฉัน ทำไปค่ะ ทำเลย ถ้าคุณมั่นใจว่ามันคือความสุขของคุณจริงๆ คุณทำค่ะ แล้วผลมันก็จะออกมาจากสิ่งที่คุณทำนั่นละค่ะ ผลกรรม มันไม่ใช่กรรมเก่าหรือกรรมใหม่อะ กรรมมันคือผลของการกระทำค่ะ คุณกระทำแบบไหน คุณก็ได้แบบนั้นนี่แหละค่ะ ง่ายๆเลย คุณทำคุณมองว่านี่คือความสุขของฉัน คุณลองถามใจตัวคุณเองลึกๆว่านั่นคือความสุขของคุณแล้วจริงๆหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ ต่อไปไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไรคุณกองที่สองนะคะ กับหัวข้ออยากรัก อยากอยากมีกันอยู่หรือเปล่านะคะ Chaos and Conflict ชัดๆเลยค่ะ Oracle Card แนะนำว่า pick a deck สำหรับคนกองที่สองเนี่ย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณทั้งหมด ความวุ่นวาย ความสับสนในชีวิตในตัวคุณเองอะค่ะ มันจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ถ้าคุณมองอะไรที่ใหม่ๆ มุมใหม่ๆ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดวิตกกังวลอะไรให้มาก ไม่ต้องกักเก็บความรู้สึกแย่ๆไว้กับตัวคุณเองค่ะ แล้วเมื่อคุณเปลี่ยน หรือปรับ ลดละซะกับเรื่องความสับสนหรือการคิดไปเอง หรือกักเก็บความรู้สึกแย่ๆไว้กับตัวคุณเอง ฉันมันไม่ดีอ่ะ เขาต้องมีคนอื่นแน่ๆเลย อะไรอย่างเงี้ย มีความสุขปะคะ มีความสุขหรือเปล่า เออ ถ้ามันไม่มีความสุขอ่ะ ละค่ะละ เลิกซะ เพราะอะไรรู้ไหม เนี่ย ยิ่งคุณคิดยิ่งคุณเครียดมาก คุณวิตกกังวลแล้วแบบ มันก็มีแต่พลังลบๆกับตัวคุณน่ะ พานจะเอาเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายๆเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม คุณย้ำคิดย้ำทำแต่ในเรื่องเดิมๆอ่ะ คิดแต่ในเรื่องแย่ๆใส่ตัวคุณเองอะค่ะ มันไม่เคยก่อความสุขให้ตัวคุณเลย ปรับทัศนคติใหม่ๆค่ะ ให้ตัวคุณ ไม่ต้องไปเข้า ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราพากันไปกินข้าวผัด ไม่เอาค่ะ <laughs> ไม่พูดไม่พูด ย่าอยากให้นะคะ ไพ่อยากบอกอยากเตือนว่า ให้คุณลดละค่ะ เรื่องความสับสนวุ่นวายในชีวิต ความวิตกกังวลวิตกจริตในตัวคุณที่คุณสร้างขึ้นมาเอง มันไม่ได้สร้างความสุขให้ตัวคุณ คุณเปิดรับสิ่งใหม่ๆค่ะ คุณเครียด คุณไปพักผ่อน ไปกินข้าวดูหนังฟังเพลง ชวนเขาไปค่ะ ชวนคนคนนั้นไปนะ แล้วคุณก็จะพบแต่ ความรู้สึกใหม่ๆ เปิดโลกกระทัดให้ตัวเองให้มากๆ เครียดวิตกกังวล หาหนังสืออ่านค่ะ หาหนังสืออ่าน ย่ามีเพจแนะนำ อืม เดี๋ยวย่าแนะนำให้เลย ในท้ายคลิปสำหรับคนกองสองนะคะ ย่าจะแนะนำไปดู ไปดูท้ายคลิปลิงก์นะคะ เพจความสุขด้วยตัวคุณ เป็นโตมาเป็นความสุขนะคะ เพจเนี้ยค่อนข้างดีเลย อันนี้ย่าแนะนำมา ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเพจนี้ทั้งสิ้นนะคะ ทุกๆอย่างในเพจเนี่ยมันสามารถทำให้ตัวคุณน่ะมองมุมใหม่ๆและคิดมุมใหม่ๆได้ค่ะ อย่าแนะนำมากเลยกองนี้ส่วนมากนะคะ ทุกๆอย่างเกิดขึ้นจากความคิดของตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว หรือคนจบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ คุณอย่าเครียดอย่าวิตกกังวลในสิ่งที่เกิดขึ้น หรือคิดวิตกกังวลไปในสิ่งที่เกิดที่ยังไม่เกิดอะค่ะ พอคุณคิดมากไง คุณก็แบบวิตกจริตอะค่ะ ทีเนี้ยมันก็จะไม่เกิดความสุขกับตัวคุณเองนะคะ เขาอยากมีคุณอยู่ไหม มันก็ยังอยากนี่แหละค่ะ แต่หลายๆครั้งอะความเครียดความวิตกจริตของคุณเองทำให้เขาไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้คุณ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ ที่รัก เป็นกำลังใจให้ค่ะ รักนะ จุบุจุบุ บ๊ายบาย โอเคค่ะ ต่อไปกองที่สามกับ Resona Dry Serum Advanced Brightening Anti Satin น่าจะหอมแหละ มีวิตามินซีกับ E ด้วยนะคะ ยังไม่ได้ใช้ ก็เลยยังแนะนำไม่ได้ แต่ชอบไง คือเรื่องของเรื่องคือไม่ชอบโรลออนแบบเป็นน้ำค่ะ ชอบเป็นครีมนะ ทีนี้เรามาต่อกับคนกองที่สามในหัวข้ออยากมีกันไหม รักไม่รักก็ไม่พูด ยังอยากมีกันหรือเปล่านะจ๊ะ พลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ Three of Wands Nine ไม่ใช่ Seven of Pentacles เริ่มตกเลขนับไม่ทัน Page of Swords The Magician Two of Coins สำหรับคนกองที่สามนะคะ ยังอยากมีกันอยู่ไหม ยังอยากมีนะคะ แต่ตอนนี้เหมือนยังเฝ้ารอเฝ้ามองมีเรื่องงอนกันใช่ไหม คุยกันไม่ค่อยเข้าใจใช่หรือเปล่า ก็ยังอยากมีกันและกันนี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าเหมือนเขาต้องการหา passion ใหม่ๆ ยังรอคอยนะคะที่จะติดต่อกลับมา อันนี้สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนที่มีความสัมพันธ์กันอยู่ แต่ไม่รู้อะเนาะว่าเขาอะค่ะคิดยังไงอยู่ เขาอะต้องการที่จะสานสัมพันธ์ดำเนินเรื่องเรื่องเรื่องราวของความรักระหว่างคุณกับเขาต่อไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ เพียงแต่ว่าเขาก็อยากประคองทั้งในเรื่องงานเรื่องความรักไปด้วยกัน เขาก็ยังเฝ้ารอที่จะติดต่อคุณกลับมา คุณก็เฝ้ารอติดต่อเขากลับไป อาจจะมีความชัดเจนขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งนะคะสำหรับการติดต่อสื่อสารครั้งนี้นะคะว่าโอเคพัฒนาความสัมพันธ์นะ อยากเดินหน้าไปด้วยกันประมาณนี้นะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลฟรีวิวและเจตจำนงขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ เพราะ ไพ่อะย่ามองว่าคู่ของคุณนะมีความเป็นเด็กค่อนข้างเยอะ ทีเนี้ยมันก็จะมีความ ใช้อารมณ์อะ เอาแต่ใจตัวเอง คือเหมือนพอคุยไม่เข้าใจปุ๊บเขาก็จะหายไปวันสองวันสามวันสี่วัน แล้วก็กลับมา หายไปแล้วก็กลับมา แต่ก็ไม่ได้จบความสัมพันธ์นะคะ มีงอนบ้างมีนิดหน่อย แล้วก็มีการรอคอยค่ะ คือง่ายๆอ่ะ เขาผิดอ่ะ บางทีทะเลาะกันเขาผิด แต่เขาก็ว่าเขาไม่ผิด เออ เอาแต่ใจตัวเอง อารมณ์ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ เพราะเกิน คืออารมณ์เราทางไม่ถูกอ่ะ คิดจะงอนก็งอน คิดจะน้อยใจก็จะน้อยใจ อะไรอ่ะ เราก็งงสิ สตันสิ ใช่ปะ เป็นไรวะ อะไรอย่างเงี้ย ทำไม <laughs> ฉันทำผิดอะไร เธอมาเวียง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 ใส่แล้วก็ไป แล้วก็หายไป แล้วฉันก็ต้องงอด้วยทุกครั้งจ้า เอ๊ะ ฉันผิดอะไร เอ๊ะ กูผิดอะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย เออ บางทีอะทะเลาะกันก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าผิดอะไร เออ เราอะค่ะ เป็นฝ่ายรอไปง้อซะมากกว่า <laughs> รอไปทำความเข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ คู่ของคุณก็จะอยู่ประมาณนี้ละค่ะ แล้วเร็วๆนี้เนาะ ก็อาจจะมีการปรับความเข้าใจกัน แล้วก็ปรับสมดุลซึ่งกันและกันนะคะ แนะนำว่าไพ่แนะนำนะ ให้คุณอะใจเย็นอย่างเงี้ยละค่ะเหมือนเดิม ถ้ายังอยากประคองความรักความเข้าใจกันนะนะคะ เพราะดูเหมือนตัวคุณก็ค่อนข้างเข้าใจเขาแล้วด้วยนะ ว่า อ๋อ เป็นธรรมชาติของเขาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็รักแหละ รัก รักทั้งคู่ ต่างคนต่างรัก แต่ก็งอน เออ เป็นผู้หญิงอะเราเข้าใจนะ ถ้าเป็นผู้ชายนี่คืออะไร <laughs> อะไรประมาณนี้เลย ส่วนคนที่จบความสัมพันธ์ไปแล้ว และอยากมาถาม อยากมาดูนะคะ ว่าเขายังอยากมีเราอยู่ไหม ยังอยากมีค่ะ แต่ ทำไงได้อ่ะ ฉันผิดอ่ะ ก็รู้ แต่ก็ไม่อยากง้ออ่ะ อีโก้สูง อีโก้เยอะ โอ้โห พ่อหล่อเลือกได้ พระคุณ พระดุลกันโลก พระคนเก่ง จ้า แต่ก็ยังอยากมี แต่ก็ไม่เข้ามานะคะ ยังอยากมีนะ เร็วๆนี้นะคะ น่าจะมี ไซน์อะไรสักอย่าง สัญลักษณ์ อะไรสักอย่างที่เขาจะต้องส่งมาหาคุณนี่แหละ ถ้าคุณไม่บอกเขานะ เขาจะส่งมาค่ะ ว่า ยังอยากมาอ้อย ยังอยากมาคุย ยังอยากมาสานสัมพันธ์ ยังอยากมา คุยด้วย ยังอยากมา balance ยังอยากกลับเข้ามามีคุณในชีวิตนะคะ ก็ถือว่าเป็นกองที่ดีนะคะ แต่แต่นะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ เจตจำนงทั้งหมดว่าคุณยังอยากมีเขาอยู่ ยังอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เดิมๆหรือเปล่า เพราะจบกันไปด้วยความที่ เขาค่อนข้างดื้อดึงในตัวเขา แต่ตัวคุณนิ่งนะ ดูตัวฝั่งคุณจะนิ่งๆ เป็นผู้ใหญ่ แล้วก็เข้าใจใน ใน ในธรรมชาติของเขาอะนะคะ ว่า เออ โอเค ก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวเขาก็มา อะไรอย่างเงี้ย เออพอพอหล่อเลือกได้อะเออเขามั่นใจแหละว่าเขาไปแล้วจะเจออะไรที่ดีกว่านะคะแต่เปล่าจ้ะ ผลสุดท้ายก็ สมสารเหลือเกิน อยากกลับมาอะไรอย่างนี้ไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะจ๊ะ Serendipity ไพ่อยากบอกอยากแนะนำว่า ทุกอย่างค่ะ คุณ นิ่งๆค่ะเฉยๆอยู่สวยๆไปค่ะ มีความสุขสร้างความสุขสร้างออร่าให้ตัวคุณเองนะคะแล้วคุณจะพบพากับความสุขนะไปในทิศทางที่ดีดูสิคะใบ cover สี่แฉกเป็น สัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับความรักนะคะเรื่องราวของความรักจะดำเนินไปได้ด้วยดีคุณอาจจะพบเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมก็เป็นได้ คุณขอแค่คุณนะคะ ให้ความรักความเข้าใจ ให้ ให้เกียรติกับตัวคุณเองว่าเราสามารถพบเจอแต่สิ่งเรื่องราวดีๆและพบเจอความรักดีๆได้ขอแค่คุณรักและก็ให้ ให้ตัวเองได้อนุญาตให้ตัวเองได้มีความสุขค่ะ นะคะแล้วมันจะเจอแต่สิ่งดีๆทุกๆอย่างอะค่ะมันต้องสัมพันธ์กัน ขอแค่คุณเชื่อเชื่อในเรื่องอะไรคะใบ cover สี่แฉกเนี่ยความหมายของเขาอะ คือความหวัง hope เราต้องมีความหวังค่ะหวังว่าเราจะเจอแต่สิ่งดีๆหวังว่าเรา จะพบเจอแต่รักและเรื่องราวดีๆ ใบที่สอง คือความเชื่อมั่นและศรัทธาเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองเราต้องศรัทธาในความรักที่เรามีต่อตัวเราเองและต่อผู้อื่น ความรักค่ะแฉกที่สามในเรื่องราว ทุกๆอย่างค่ะความรักมันก่อเกิดจากตัวคุณเองได้นะคะและเผื่อแผ่ให้คนอื่นรอบตัวได้และใบที่สี่ค่ะคือความโชคดี คุณจะโชคดีและพบเจอแต่เรื่องราวดีๆขอแค่คุณมีความหวังความศรัทธาและความรักนะคะเรื่องราวดีๆกำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณกองที่สี่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองเลยค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะที่คุณ มีความเศร้าความเครียด เรื่องราวดีๆอะค่ะของ cover สี่แฉกเนี่ยมันก็จะทำให้คุณอะพบเจอแต่ในสิ่งดีๆหนทางดีๆเพราะว่าใบพวกนี้ค่ะไม่ได้หากันได้ง่ายๆขอแค่คุณมีความหวังความศรัทธาและความรักในตัวคุณเองให้มากพอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย อะ อย่าลืมนะคะ พลังงานทั้งหมดเป็นพลังงานโดยรวมค่ะ ขอให้เติมพลังงานบวกๆเข้ากับหัวตัวคุณเองนะคะ เติมหยินและหยางให้มัน balance เข้ากับตัวคุณเองค่ะ ชอบใช่กดไลค์กดสั่นกระดิ่งไว้ กดแชร์กดติดตามไว้ได้นะคะ หากไม่ชอบไม่ใช่กด skip ข้ามไปเลยนะคะ ฟังตัวเลือกอื่นๆได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย